สอบถามมิตรชลมาว่า สามปอยขุนตาลนะมันแตกต่างกับสามปอยหลวงอย่างไร มิสเตอร์ชลนี่ก็ถึงกับอึ้งแหละครับ ก็พยายามจะ เรียบเรียงความคิดตัวเองแล้วก็มาอธิบายให้ฟังวันนี้
น้องกัญญานี่ดีจังที่อาทิตย์เนี้ยพี่ฉีดแล้วมันเริ่มแตกนั่นแล้วนะแตกไอ้รากแล้ว
อ๋อเหรอ
ดีจังเลย
ครับครับ
ค่ะ เดี๋ยวหมดก็สั่งของนะ
ฉีดไปได้กี่วันแล้วครับ
พี่ฉีดไป ได้ประมาณนั้น4 วันได้แล้วค่ะ
4 วันมันเริ่มออกแล้วนะครับ
เริ่มแตกรากนิดๆแล้วนะพี่จะดูทุกวันเลย
<laughs> ครับครับ
ดีจังเลยดีจังเลยนะ
ครับครับครับ
พี่พี่ผสมสองอย่างผสมกันนะ
ครับใช่ครับ
ได้แล้วนะนั่นแหละผสมสองอย่างเลย
ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลก็มีสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเจ้ากล้วยไม้ตัวนี้แหละครับ สามปอยขุนตาลนะครับซึ่ง ลักษณะของสีสันดอกเนี่ยได้ใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญกล้วยไม้ชนิดนี้ มีกลิ่นหอมนะครับ บางตำราก็บอกว่าหอมฟุ้งยามค่ำคืน บางคนก็บอกว่ากลางวันมันก็หอมนะ ก็แล้วแต่ครับหลากหลายความคิดแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับแต่มิตรชล อยากจะมาทำความเข้าใจเพราะหลายๆท่านสอบถามมิตรชลมาว่า สามปอยขุนตาลนะมันแตกต่างกับสามปอยหลวงอย่างไร มิสเตอร์ชลนี่ก็ถึงกับอึ้งแหละครับ ก็พยายามจะ เรียบเรียงความคิดตัวเองแล้วก็มาอธิบายให้ฟังวันนี้แท้ที่จริงแล้วครับแวนด้าตัวนี้นะครับมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าเดนิโซนาน่านะครับ ซึ่งก็ คนไทยก็มักจะเรียกว่าสามปอย ซึ่งคำว่าสามปอยเนี่ยมันครอบคลุมกล้วยไม้ ลักษณะเช่นนี้ หลายอย่างด้วยกันมิตรชลก็จะยกตัวอย่างให้ชมนะครับ อย่างนี้ครับ สำหรับผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้บ้านเรานะครับก็มักจะเรียกรวมไปเลยเช่นสามปอยดง สามปอยขุนตาล สามปอยหลวง สามปอยขาว สามปอยชมพู และก็สามปอยนกนะอันนี้คร่าวๆอาจจะมี หลากหลายมากกว่านี้อีกประมาณ30ชนิดที่เขาเรียกกันว่าสามปอยนะครับคำว่ากล้วยไม้แวนด้าเดนิโซนาน่าเนี่ย ก็คงจะหมายความเพียงแค่ แวนด้า สามปอยแดงนะสามปอยขุนตาล สามปอยหลวงแล้วก็สามปอยขาวนะส่วนเจ้า สามปอยชมพูสามปอยนกสามปอยโคราช อันนี้ไม่ใช่ เป็น เดนิโซนาน่า แต่จริงๆแล้วไอ้เจ้าเดนิโซนาน่าเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ซึ่งมิตรชลไม่ได้กล่าวถึง อ้าวเจ้าตัวแรกก่อนครับสามปอยขุนตาลนะครับสามปอยขุนตาลเนี่ยก็คือต้นที่เห็นอยู่ในรูปนี้แหละครับก็คือลักษณะของลำต้นลำใบเนี่ยก็เป็นลักษณะเรียกว่า เหมือนแวนด้าทั่วๆไปเป็นประเภทใบแบนนะครับแล้วก็ลักษณะที่สังเกตได้ง่ายๆก็คือบริเวณใบเนี่ยเขาก็มักจะมีลักษณะของการบิด ลักษณะเช่นนี้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ย ก็ถือได้ว่าเป็นกล้วยไม้ที่ นิยมปลูกเลี้ยงกันนะครับที่เขานิยมปลูกเลี้ยงกันก็เพราะว่า มันมีกลิ่นหอมแล้วดอกนี่สีสันใจจี๊ดจ๊าดสวยงามนะตามที่เห็นนี่เลยในภาพ ก็เป็นอะไรที่มักจะสับสนนะครับ ส่วนเจ้าตัวที่สองที่จะพูดในคลิปนี้ก็คือสามปอยหลวงเลยครับ ครับก็เจ้าสามปอยหลวงตัวนี้นะครับก็มีคนพูดถึงกันมากนะแล้วก็วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ในเรื่องของลักษณะดอกนะลักษณะของสีสัน ลักษณะของกลิ่นหอมนะซึ่งก็พูดกันไปนะครับ ก็เป็นลักษณะของ ความเชื่อนะครับของแต่ละท่านก็บรรยายลักษณะของสามปอยหลวงออกไปต่างๆนานานะครับบางคนก็บอกว่าต้องสีเหลือง บางคนก็บอกว่าต้องมีกลิ่นหอมในตอนบ่ายนะ เยอะแยะมากมายก่ายกองเมื่อพูดถึงสีเหลืองของแวนด้าสามปอยนะครับก็เราจะพบว่าสีเหลืองของแวนด้า เดนิโซนาน่าเนี่ย หรือว่า สีเนี่ยมีความผิดเพี้ยนที่แตกต่างกันอย่างกว้างขวางมากๆสีเหลืองของดอกสามปอยเราจะพบว่าบางต้นให้ดอกสีเหลืองอมเขียวก็มี บางต้นก็ค่อนข้างจะเป็นเหลืองจัดและปรากฏสีเขียวปะปนเล็กน้อย บางต้นก็ให้ดอกเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลตั้งงั้น บางต้นก็มีสีเหลืองคล้ายเทียนสีผึ้ง บางต้นนี่โอ้โหออกแนวสีส้มจี๊ดจ๊าดเอาซะอย่างนั้นเลยนะ บทบาทของสีเนี่ยจึงมีความผิดเพี้ยนอย่างกว้างขวางเลย ก็ไม่อาจที่จะแบ่งให้เด่นชัดได้นะครับ ส่วนเจ้าต้นไหนสามปอยหลวงหรือว่า เป็นสามปอยขุนตาล ดังนั้นเนี่ยหากพิจารณาถึงกลิ่นด้วยยิ่งแล้วเลย ก็มีบทบาทผิดเพี้ยน ลักษณะของความหอมเนี่ย แตกต่างกันออกไปอีกเช่นกัน มิสเตอร์ชลก็จึงขอสรุปนะครับว่า เจ้าสามปอยหลวงที่เราพูดถึงเนี่ย จึงมีลักษณะที่ ไม่ชี้ชัดว่าต้นไหนเป็นสามปอยหลวงกันแน่ เพราะ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสามปอยขุนตาล สามปอยหลวงนะที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันก็คือ กล้วยไม้ชนิดเดียวกันคือเดนิโซนาน่า ก็มีบางท่านสรุปออกมาอย่างนี้นะครับว่า สามปอยหลวงเนี่ย เนื่องจากว่าเราให้คุณค่า ของความวิเศษวิโสของเขา มากซะจน เหมือนเป็นกล้วยไม้วิเศษไปเลยเมื่อในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือกล้วยไม้ที่ สรุปของบางท่านบอกว่า มันจะต้องมีลักษณะเป็นสีออกโทนขาวนะแล้วก็ดอกใหญ่กลีบหนามีกลิ่นหอมมากกว่าสามปอยขุนตาลอ้าวว่ากันไปอย่างนั้นไปอีก อ้าวก็แล้วแต่ครับก็เป็นความเข้าใจของแต่ละท่านนะครับที่ มีกูรูผู้รู้นะพยายามศึกษาค้นคว้านะครับ ประกอบกับบางท่านไปศึกษาลึกเข้าไปอีกบอกว่ามีตำราเก่าๆระบุเอาไว้อีกซะอย่างนั้นอ้าวก็ไม่ว่ากันแต่มิตรชนก็สรุปอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสามปอยขุนตาลหรือสามปอยหลวง มันคือกล้วยไม้ชนิดเดียวกันนะครับก็ อาจจะมีลักษณะที่โดดเด่นนิดนึงว่า สามปอยหลวงเนี่ย อาจจะมีลักษณะของดอกค่อนข้างจะใหญ่กว่านะหรืออาจจะหอมมากกว่าจริงหรือไม่ประการใดเนี่ยมิตรชนก็ไม่เคยมาเปรียบเทียบแต่ก็ตอบ แฟนๆที่สอบถามมาว่า คือชนิดเดียวกันครับ ส่วนถ้าจะให้ชี้ชัดไปว่าอันไหนเป็นสามปอยขุนตาล หรืออันไหนเป็นสามปอยหลวงก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านอันนี้ มิตรชนก็เปิดกว้างนะครับแต่ว่ามิตรชนตอบตามหลักวิชาการก็แล้วกัน สำหรับมิตรชนแล้วนะครับการ ที่ ผู้ที่เล่นกล้วยไม้ก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ก็ เป็นสังคมของผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะ ก็ยังมีไม่น้อยแหละครับที่นิยมสนับสนุนของตนเองว่าเป็นของดีอยู่ด้วย ก็เวลามาเจอกันนะครับก็มักจะอวดคุณภาพของกล้วยไม้ที่ตนครอบครองอยู่รวมทั้งอวดมูลค่า ของต้นที่มีอยู่ว่ามากเกินกว่าความเหลื่อมล้ำในด้านของคุณค่าทางความงามดังนั้นเนี่ย แวนด้าสามปอยซึ่งในภาษาพฤกษศาสตร์เรียกว่าเดนิโซนาน่านั้น จึงจัดว่าเป็นแวนด้าใบแบนชนิดที่มีขอบเขตความผิดเพี้ยนของสีกว้างขวางมากๆก็จากข้อมูลที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ก็แวนด้าชนิดนี้จะเห็นได้ว่าเป็นพันไม้ที่น่าสนใจนะและก็สามารถนำไปศึกษาและก็มีประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ แวนด้าในอนาคตได้นะครับสำหรับมิตรชนคลิปนี้ก็สรุปตอนท้ายคลิปนี้ครับตอบคุณพี่ที่สอบถามมาว่า ระหว่างแวนด้าสามปอยขุนตาลกับแวนด้าสามปอยหลวงมันแตกต่างกันอย่างไร มิตรชนตอบชัดๆอีกครั้งครับมันคือแวนด้าชนิดเดียวกันครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับแฟนๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อยครับก่อนจากกันครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพบกันใหม่กับช่อง มิสเตอร์ชล Channel โอกาสหน้า สวัสดีครับ